kì nong, chị tham còn lày ở ban đài, nè, ở ban đài, ở ban gen cầm là xúi nhằng, xúi nhằng, nè, xúi nhằng, ba mẹ, xúi nhằng, sẽ hay này nè, nhằng บม่บม,มนะีพอบ่มีแม่น่ะพอแม่ตายหมดแล้วอยู่น้ำไผ่สันอยู่น้ำไผ่ยู่นะ้ำไผ่หะมันนี่มันนี่อทาอา่ามเขาบุ้คำเลาวนะเขาพอแม่อยูใอย่ใส่นะ่ะพอแม่พอแม่อยู่ใส่พอม่อยู่ใส่น่ะหมดแจ้งพอแม่ตายแล้วอยู่น้ำไผ่สัน ยูน้ำไผ่ฮะลายยูน้ำไผ่ยูน้ำไผ่่ะลายยูใส่ยูน้ำไผ่บล็อกซื้อให้แดรสัตบล็อกซื้อแดรหมู่บ้านแล้วยังซื้อปะนี่บหู้ซื้อนี่ซื้อ,อยัง mình nàoเอา khương mà hay đấy, thả bò bò, à hay đấy, <laughs> nè, <Nà>, yu say, <xài. cười> bò <bọc nà. cười> bò nè, bò bò có để ăn đấy, sư nhắng với bò bọc bò, bò mít xú nè, anh đi xú nhàng, anh ấy <laughs> nàng, ba. nàng ba. Oh, นางป้าแล้วนี่นดูน้องซื้อหยังอันนี้ซื้อหยังซื้อตินต้นซื้อติ้นแล้วอยู่น้ำไผ่ทุกมือนี่อยู่น้ำไผ่น่ะอยู่น้ำไผ่น่ะอยู่น้ำไผ่น่าเบอเห็นหน้าดีเนาะมันมืดในทางนี้มน่มนผ้าาของาาอ,าองรดน่ะบ,บ,อบอ่บอกบ่บอกซื้อน,นี่มือหน้าบ่เอาเครื่องมาให้ได้ เอาเงินให้ได้น่ะอยู่สายเอาเงินให้ก่อนนะเมื่อกี้เอาให้แล้วเดี๋ยวนีเอาให้อีกอันนี้ไปซื้อกล้องกินน้ำกันเนึ่งแน่ให้ลราขอบใจเด้อเอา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 ของกินไปกินน้ำอะแต่ตุลไม่บายเดะบายกล้องเด